ล่าสุดครับ ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาจริงครับ ไม่ทนอีกต่อไป คำนี้แล้วก็สิ่งนี้ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำเนี่ย ชัดมากเหมือนตัดบัวตัดหมดเยื่อใยไม่ให้เหลือใย ถอน รากถอนโคนหมดเลยกะจะไม่กลับไปเหยียบที่นี่เลยหรือ เกิดอะไรขึ้นสาวสี
ค่ะ
ในช่วงนี้เราก็เห็นว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเนี่ยบอสบิ๊กเนี่ย งานของทางองค์กรก็เยอะไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวก็เยอะอีกงานธุรกิจส่วนตัวก็เยอะอีกโอ้โห เรียกได้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย มาพร้อมกับ ความสามารถที่เหนือคนทั่วไปอ่ะ หลายๆคนมารวมกัน เพราะเป็นคนที่ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแล้วทำสำเร็จ เป็นถึงเขาเรียกว่า
ค่ะ
CEO เป็นถึงผู้บริหารหรือเป็นถึงเจ้าของค่ายเพลง และทีนี้ล่าสุดพี่น้องครับ การตัดสินใจครั้งนี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเชื่อว่า เหตุผลของเขา เขาต้องไตร่ตรองอย่างดีแล้วแหละเขาถึงทำแบบนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้นสาวสีอ่ะ
ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นประกาศไปก่อนแล้วล่ะค่ะที่กลายเป็นข่าวช่องวงการนั่นก็คือ3 วันที่แล้วเนาะแต่วันนี้ก็มาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง
3 วันที่แล้วว่ายังไง
บอกว่าประกาศขายที่ดินอย่างเป็นทางการอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร 28 พฤษภาคมมีผืนไหนบ้างรอชมคลิปเพราะผมจะไปจัดคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลให้กับชาวเลิงนกทาจะแวะไปถ่ายคลิปณจังหวัดยโสธร
อุ๊ย อุ๊ย
แล้วก็มีโพสต์ต่อมาบอกว่า
อ้าวเดี๋ยวนะ พูดถึงอ่ะ
บ้านหลังเก่าของผมมันอยู่ป่าก็จริงแต่ถ้าไม่มีใครซื้อธนาคารเขารับจ้าเพราะสิ่งก่อสร้างมูลค่า50 ล้านบวกล้านอัพนะแล้วก็
คนลุก
ส่งให้ธนาคารประเมินไว้รอเรียบร้อยแล้วจ้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร3 วันที่แล้วก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะเกี่ยวกับประเด็นขายที่ที่จังหวัดยโสธรและโพสต์ล่าสุดเนี่ยคือขายทุกผืนเลยใช่ไหมบอโจ้
ก็
มีหลายผืนนะมีหลายแปลงนะคะ ประมาณ 3-5 แปลงแสดงว่าทั้งโกดังบ้านที่นา
สี่ อย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าประกาศขายแค่บ้านนะ
อย่างนี้หรือเปล่าแอบดูเหมือนเป็นการว่าเหมือนเป็นการบอกไปในว่าจะขอบคุณ เลิงนกทาขอบคุณยโสธร ที่เป็นอีกส่วนหนึ่งนั่นแหละที่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้แบบว่า มีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้เนาะแล้วก็ได้มีที่มีแบบว่านู่นนี่นั่นมีอาณาจักรของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย แต่ทีนี้คำที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์นะครับ จัดคอนเสิร์ตการกุศล เหมือนเป็นการเอาไปขอบคุณนึกออกไหม
ค่ะ
แล้วก็ เหมือนจะเป็นการทิ้งทวนด้วยนะก็เป็นการเทขายที่หมดเลยนะ
ใช่
เหมือนจะไม่กลับไปเหยียบที่นั่นเลยนะเพราะว่าที่นั่นคืออะไรเป็นความหลังหรอ คือกะจะลืมให้หมดเลยเหรอ
คือที่แรกประกาศ 3วันที่แล้วเหมือนขายแค่ที่ดินแปลงที่เป็นบ้านนะคะแต่ตอนนี้บอกว่า
อือฮึ
3-5 แปลง
โห
มีทั้งโกดังบ้านที่นาคือขายโละ เนี่ยค่อยโละขายที่ทางหลายม่องเลยจ้า
อืม
คือขายทั้งหมดเลยเหรออะไรอย่างนี้
คืออย่าง
แฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลย
อ่ะหนึ่งอย่างแหละที่เรารู้สึกเนาะที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ประกาศมาโดยตลอดว่า พอเขาย้ายไปอยู่ทางขอนแก่นแล้วเนี่ย มันสะดวกสบายกว่า ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคม
ค่ะ
ด้วยตัวเมืองเอยเศรษฐกิจเอยอะไรเอยมันใหญ่ขึ้นการเดินทางก็ง่ายขึ้นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างการศึกษา
ค่ะ
เขาเผื่ออนาคตลูกเขาด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการรักษาทางการแพทย์การนู่นนี่นั่นกันคือยังไงเมืองใหญ่มันก็ต้องได้เปรียบกว่าเมืองเล็กอยู่แล้วแต่ทีนี้อย่างคำว่าเมืองเล็กเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ต้องมีการเขาเรียกว่าแย่ง คิวกันอะไรกันเยอะแยะมากมายแต่ว่าโอกาสในการที่จะได้รับแบบว่าในตัวเลือก ที่มีมากกว่าเมืองใหญ่ ก็จะมีตัวเลือกตรงนั้นมากกว่าพี่น้องครับแต่ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คงเล็งเห็นแล้วแหละว่า ขายก็คือขายให้หมดไปเลย คือกะจะไม่ไปอยู่ ไปเหยียบได้แต่ไม่ไปอยู่อะไรเงี้ย ใช่ไหมล่าสุดนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊กส่วนตัวทิติวุฒิวารุณเนี่ยนะครับบอกว่า28พฤษภาคมเจอกันจ้าเลิงนกทาข่อยโลกขายที่ทั้งหลายหม่องเลยจ้า โกดัง บ้าน ที่นา 3-5 แปลงนี่สี ตีไปเกือบ100 ล้านได้ไหมเนี่ย
ก็ประมาณนั้นนะคะ
ถ้าขายได้นะเกือบ100 ล้านแต่ถ้าขายไม่ได้ล่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึง
ถ้าขายไม่ได้ล่ะขายไม่ได้บอสบิ๊กบอกว่าก็จะมีธนาคาร
ธนาคารตีให้แล้ว
รับช่วงต่ออย่างแน่นอนใช่แต่ทีนี้สี เอาเราขออนุญาตนะเราขออนุญาตบอสบิ๊กนิดนึง แล้วก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับว่า ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินประเด็นหนึ่งในเรื่องที่ทางอยู่นะ นึกออกไหม ยังไงอ่ะ
ก็ถ้าโพสต์ออกมาแบบเนี้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็รู้แล้วแหละว่าต้องเจอดราม่าที่บอกว่าอ่ะไหนบอกจะเอาไว้ให้ลูกแต่
อืม
ทางนี้ทางนั้นนะคะทางด้านบอสบิ๊กเองก็บอกว่าก็เนี่ยส่วนเนี้ยที่ขายไปก็คือเก็บไว้ให้ลูกนั่นแหละ
อือหือ
ยังไงเขาก็เอาให้ลูกเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นที่ดินทาง ที่เดิมที่ขายไปทรัพย์สินตรงนั้นแล้วก็
อืม
มาสร้างอาณาจักรใหม่ก็เอาไว้ให้ลูกๆนั่นแหละอาณาจักรใหม่ก็เพื่อลูก
คือ คือมัน ไม่เกี่ยวกับในส่วนที่ทางบอสแพรวเขาอ้างใช่ไหมว่า เขายังไม่ได้ขายให้ใคร ใครเคยได้ยินประเด็นนี้ไหม นึกออกใช่ไหมสีอันนี้เราไม่ได้โยงนะแต่เราแค่ว่าเอออาจจะเป็นที่คนละแปลงใช่ไหม เนาะ
ก็น่าจะมีหลายแปลงเพราะว่า
อืม
ในระหว่างที่เขา ตอนอยู่ด้วยกันเนาะก็ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวแทบแบบว่าโอ้โหตอนนั้นก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าบูมมากเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็ด้วยความที่แบบ
อืม อืม เนาะ
ช่วยกันอ่ะ
อืม
ก็เลยทำให้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าคุณแพรวพราวเองก็มีสมบัติพัสถานเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมาย
ครับ
อ่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะพี่น้องครับ
ค่ะ
ล่าสุดเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาประกาศแบบนี้นะครับแล้วก็ฝากงานด้วยนะครับงานวันที่ 28 พฤษภาคมก็คือเดือนนี้เนาะ ก็เจอกันที่เลิงนกทานะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะจัดคอนเสิร์ตการกุศลนะครับก็เอาไปลงให้ดูฟรีเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับการเดินทางไปครั้งนี้ก็จะไปทำธุระให้เสร็จอย่างการ
ค่ะ
ขายที่ขายนาขายโกดังขายบ้านบ้านขายไหมบ้านก็ขาย
ใช้คำว่าโละด้วยนะ
โละ
โละก็คือแบบขายเบิด
เทขายคำว่าโละนี่หมายถึงคำว่าโละนี่ก็จะมีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะ
ขายของ
อยากจะขายแต่ก็คือขายให้ถูกลงด้วย
ลด อ่า
เข้าใจคำว่าโละขายไหมก็คือ จะขายให้ได้อ่ะฉันจะไม่ไปอยู่ฉันจะไม่ไปเหยียบ ขายให้ถูกลง
ขายเหมาก็ดี เจ้าเดียวขายเหมาเทไปเจ้าเดียวอะไรเงี้ย
มา หรือ ซื้อถูกกว่าถ้าที่ฉันคิดไว้หน่อยนึงฉันก็เอา
ค่ะ
ฉันยอมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ฉันจะไปอยู่ที่ใหม่ที่มันใช้ลายกว่านี้
ก็ให้ไม่ต่ำกว่าที่ ธนาคารได้ ประเมินไว้ประมาณนี้ละมั้งเนาะ
ครับพี่น้องครับ
อ่า
ก็ขอให้ขายได้เนาะ ขอให้ทุกสุขทุกอย่างสมปรารถนาแล้วก็ขอให้
ค่ะ
นี่แหละงานวัน ที่ 28 พฤษภาคมเนี่ยก็ปลอดฝนด้วยนะเชื่อว่างานคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะมีการนำเงินส่วนใหญ่ไปมอบเงินนำเงินบางส่วนไปมอบทำบุญด้วยแหละ
ราบรื่น ค่ะ ค่ะ
พูดถึงความเลิศของโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยถือว่า เขาทำให้เราเห็นนะว่าถ้าความสามารถเนี่ยเราไม่เถียง ความสามารถเราไม่เถียงเลยว่า เขาเก่ง มันพิสูจน์มาหมดแล้ว มันพิสูจน์มาหมดแล้วสำหรับผู้ชายคนนี้
ค่ะ
คุณเก่งจริงถ้าพูดถึงความสามารถนะแต่ถ้าพูดถึงอะไรที่เป็นดราม่านอกเหนือจากเรื่องความสามารถอันนี้เรามองว่าเราขอปล่อยผ่านแล้วเราขอเป็นกำลังใจให้ในทุกไม่ว่าจะเป็น ทุกเขาเรียกว่าทุกแพลตฟอร์ม ทุกผลงาน ทุกธุรกิจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำเราเชื่อมั่น ว่าคุณทำได้ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งมากๆและอนาคตเนี่ยพวกเราก็จะต้องคาดไม่ถึงในสิ่งที่เขาจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนว่าผู้ชายคนนี้ ฝันของเขามันไกลแค่ไหนเรานึกไม่ออกครับ แต่ว่า อนาคตของผู้ชายคนนี้ ไปไกลมากๆแน่นอน เป็นมหาเศรษฐีท่านหนึ่งในเมืองไทยแน่นอนครับ และเชื่อว่าแฟนคลับ FC ทั้งประเทศ แฟนคลับ FC ของท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย รอให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนในทุกๆผลงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ ก็เนาะ ขอให้ทุกอย่าง ประสบความสำเร็จดังใจหวังนะครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ